ขอกราบสวัสดีท่านผู้รับชมคลิปทุกท่านครับ วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอพระซุ้มกออีกองค์หนึ่ง แต่เป็นพิมพ์ใหญ่ขนาดเขื่องครับ ใหญ่กว่าพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่โดยทั่วไป พิมพ์นี้เมื่อเทียบกับพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่แล้วก็มีขนาดใหญ่มากครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ท่านได้ดู ตอนนี้ดูพุทธลักษณะ พุทธศิลป์ขององค์พระไปก่อนครับ ดูองค์พระครับ มีคราบดินกรุจับ ผมก็ได้ใช้แปรงปัดปัดออกไปบ้างแล้วครับ แต่ก็มี ก็ยังคงหลงเหลือคราบไว้แล้วก็มีคราบราลักสีดำ ผมก็ไม่ได้ล้างออกครับ ก็คงไว้สภาพเดิมๆ ดูฐานบัวเล็บช้างครับ นี่ด้านหลังครับ ด้านหลังจะไม่เรียบครับ เป็นนูนๆครับ พระจะมีความบิด คือบิดเบี้ยวไปนิดนึง นี่ครับ คราบราที่อยู่ด้านหลังขององค์พระ นี่ครับ เปรียบเทียบกับพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ครับ ขนาดก็น่าจะพิมพ์ใหญ่น่าจะประมาณครึ่งของพิมพ์โบราณครับ เดี๋ยวให้ดูเทียบกับอีกหนึ่งองค์ครับ องค์ที่อยู่ด้านซ้ายมือของท่านก็เคยลงคลิปไปแล้วครับ นี่ครับขนาด ก็ถือว่าพิมพ์จัมโบ้นี่มีความสวยงามอีกอย่างหนึ่งครับ เป็นน่าจะเป็นศิลปะยุคโบราณครับ อาจจะถือได้ว่าเป็นต้นกำเนิดของพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ในปัจจุบันนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวมีภาพนิ่งให้ดูครับ เปรียบเทียบขนาดขององค์พระครับ ซ้ายขวานี่เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ นี่ครับ องค์นี้ผมหาประวัติอยู่นานครับ ก็ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์พุทธรักษา ดอท คอม ครับ ที่มีการลงภาพให้ดูครับ ก็คิดว่าน่าจะมีภาพเยอะครับ ไม่ใช่ภาพวงกลมสีแดงครับ จะเป็นภาพซุ้มกอเพียวนี่ครับ เปรียบเทียบให้ดูครับในหนังสือ ก็ ที่ค้นหาภาพเจอก็คือ อยากรู้ว่าวิวัฒนาการพระสมเด็จวัดระฆังเป็นอย่างไร ก็เลยลองพิมพ์เข้าไปดู ก็มี ภาพ ที่ท่านเห็น เมื่อกี้ครับขึ้นมา ถึงได้รู้ว่าเป็นพิมพ์โบราณครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ